เป้าหมายอันยิ่งใหญ่ของบริษัท Joy & Coin Corporation จำกัด ห้างขายตรงโมเดิร์นเทรดแห่งแรกของไทยในวันนี้ สามารถกล่าวได้อย่างเต็มภาคภูมิว่า เกิดจากแนวความคิดและวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล ในการที่จะยกระดับอนาคตและชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยให้ดียิ่งยิ่งขึ้น ของดร.สมชาย หัชลีลาหา ประธานกรรมการบริหาร บริษัท Joy & Coin Corporation จำกัด จากจุดเริ่มต้นหลังจากที่ดร.สมชาย หัชลีลาหาสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทที่สถาบัน Asian Institute of Technology และได้ดำเนินธุรกิจขายตรงมาระยะหนึ่งแล้ว พบว่า ระบบธุรกิจขายตรงที่เป็นอยู่ ไม่สามารถทำให้ผู้คนประสบความสำเร็จได้เร็ว และยั่งยืนตามเป้าหมายที่วางไว้ ท่านจึงพยายามหาสาเหตุที่แท้จริงเพื่อจะแก้ปัญหาให้ได้ เพราะดร.สมชาย หัชลีลาหา เชื่อมั่นว่าการสร้างสังคมให้เป็นปึกแผ่นได้ จะต้องมาจากความสามารถของแต่ละบุคคลและเครื่องมือที่ดี จึงจะทำให้บรรลุถึงความสำเร็จที่แท้จริงได้ ด้วยอาชีพที่มั่นคงและยั่งยืน ดร.สมชาย หัชลีลาหา จึงได้ตัดสินใจศึกษาเพิ่มเติมอย่างจริงจัง ในระดับปริญญาเอก สาขาการบริหารที่สถาบันเดียวกัน เพื่อมุ่งมั่นในการหาหนทางแก้ไขปัญหาดังกล่าว พร้อมกับได้นำเสนอวิทยานิพนธ์ในหัวข้อ ความเข้าใจต่อทัศนคติความสำเร็จของผู้จำหน่ายอิสระในธุรกิจขายตรง ซึ่งเป็นปัจจัยสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนในธุรกิจขายตรง และเป็นหัวข้อที่ยังไม่มีผู้บริหารธุรกิจขายตรงท่านใด ศึกษาอย่างจริงจังมาก่อน และได้ค้นพบว่าสาเหตุที่ทำให้ผู้จำหน่ายอิสระในธุรกิจขายตรงทั่วไป ไม่สามารถประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนได้นั้น นอกจากความสามารถของผู้จำหน่ายอิสระเองแล้ว ยังเกิดจากระบบการตลาดของบริษัทที่ไม่เอื้อหนุน และที่สำคัญที่สุดคือ ขาดเครื่องมือในการบริหารธุรกิจที่ดี และจากการทำวิจัยในครั้งนี้ ดร.สมชาย หัชลีลาหา ได้ค้นพบว่าเครื่องมือชิ้นสำคัญที่จะมาอุดช่องโหว่ที่ขาดหายนั้นคือ ระบบการอำนวยความสะดวกซื้อ ไม่ว่าจะเป็นความหลากหลายของสินค้า การเรียนรู้ในการดำเนินธุรกิจ และช่องทางการเข้าถึงข้อมูลได้โดยง่าย ซึ่งถือเป็นฟันเฟืองหลักในการทำให้ธุรกิจขายตรงประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนแท้จริง ท่านจึงลงมือสร้างเครื่องมือชิ้นแรก คือ ร้านขายตรงสะดวกซื้อร้านแรกของคนไทย ในชื่อ จอยมาร์ท ซึ่งถือเป็นนวัตกรรมใหม่ในระบบธุรกิจขายตรง และเมื่อกลไกแรกประสบความสำเร็จให้เห็นเป็นรูปธรรมแล้ว ดร.สมชาย หัชลีลาหา จึงได้ลงมือสร้างเครื่องมือชิ้นที่สอง นั่นคือ การวางระบบ e-business หรือการทำธุรกิจผ่านระบบคอมพิวเตอร์ออนไลน์ ซึ่งนับว่า Joy and Coin เป็นบริษัทขายตรงรายแรก ๆ ของไทย ที่ก้าวสู่โลกยุคดิจิทัลอย่างเต็มภาคภูมิ และยังพัฒนาศักยภาพระบบเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง จนเป็นระบบ e-wallet หรือกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ ที่ช่วยขยายธุรกิจได้อย่างไร้ขีดจำกัด เสมือนหนึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจเอง เพราะเพียงแค่ผู้จำหน่ายอิสระมีคอมพิวเตอร์พกพาเพียงตัวเดียว ก็สามารถทำธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในโลกก็ตาม อีกทั้งยังสามารถทำธุรกรรมได้ทุกประเภท ตั้งแต่การเลือกหาซื้อสินค้า จัดจำหน่าย ชำระค่าสินค้า และอื่นๆ อีกมากมาย จากความสำเร็จอย่างต่อเนื่องตลอด 10 ปีที่ผ่านมาของบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัด ย่อมเป็นสิ่งพิสูจน์ให้เห็นเป็นรูปธรรมแล้วว่า แนวทางที่ดร.สมชายหัชลีลาหาคิด และวางระบบเพื่ออุดช่องว่างที่บกพร่องนั้น เกิดขึ้นได้จริงแล้ว ด้วยเครื่องมือนวัตกรรมทางการตลาดที่ท่านได้สร้างขึ้น ส่งผลให้ผู้คนมากมาย ประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง และเติบโตไปพร้อมๆกับบริษัท และด้วยความไม่หยุดนิ่งในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ให้เกิดขึ้นกับธุรกิจขายตรง Joy and Coin ดร.สมชายหัชลีลาหา จึงได้กำหนดเป้าหมายใหญ่ในการขับเคลื่อนธุรกิจให้ทะยานก้าวขึ้นสู่ความเป็น ห้างขายตรงโมเดิร์นเทรดแห่งแรกของไทย ซึ่งจะเป็นศูนย์รวมเครื่องมือที่จะทำให้ผู้คนสามารถประสบความสำเร็จได้โดยง่าย มีโอกาสทางอาชีพที่มั่นคงและยั่งยืน ดร.สมชายหัชลีลาหา จึงได้ทำการปรับโฉมสำนักงานใหญ่ บนเนื้อที่กว่า 2 ไร่ พร้อมเงินลงทุนอีกหลายสิบล้านบาท เพื่อเป็นต้นแบบสำหรับการพัฒนาสาขาในอนาคต ซึ่งนอกเหนือจากรูปลักษณ์ที่ทันสมัย สินค้านับหมื่นรายการ ยังมีห้องประชุมและอุปกรณ์ที่รองรับการจัดฝึกอบรม พรั่งพร้อมด้วยระบบเทคโนโลยีออนไลน์ เพื่อสนับสนุนการใช้บริการของผู้จำหน่ายอิสระในทุกรูปแบบ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับตอบรับความต้องการของผู้จำหน่ายอิสระทั่วประเทศที่ขยายตัวเพิ่มขึ้น บริษัทจึงได้ใช้เม็ดเงินลงทุนอีกหลายร้อยล้านบาท ในการเฟ้นหาสถานที่ที่เหมาะสม เพื่อพัฒนาเป็นห้างขายตรงโมเดิร์นเทรด Joy and Coin โดยทุกสาขาจะต้องมีพื้นที่ใช้สอยขนาดไม่น้อยกว่า 1,000 ตารางเมตร และมีเป้าหมายในการขยายสาขาให้ได้ 30 แห่งภายในระยะเวลา 2-3 ปี นับจากนี้ และที่สำคัญที่สุด บริษัทยังมีนโยบายในการผลักดันสู่การเป็นบริษัทมหาชน เพื่อระดมทุนในการพัฒนาระบบและสาขาให้ครอบคลุมได้ทั่วประเทศ สามารถรองรับความต้องการและความสะดวกในการซื้อสินค้าของผู้จำหน่ายอิสระได้อย่างครบวงจร ซึ่งหมายถึงการก้าวขึ้นเป็นห้างขายตรงโมเดิร์นเทรดสัญชาติไทยแห่งแรก ที่มีศักยภาพเทียบเท่าโมเดิร์นเทรดสากลขนาดใหญ่ในตลาดโลก เหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จในแต่ละย่างก้าวอย่างเป็นรูปธรรม บนกลยุทธ์ในการขับเคลื่อนธุรกิจอย่างเหนือชั้นของหัวเรือใหญ่ ดร.สมชาย หัชลีลาหา และเป็นตำนานสำคัญที่ทรงความหมายอย่างยิ่งในหน้าหนึ่งของอุตสาหกรรมขายตรงไทย
ครับท่านผู้มีเกียรติครับ ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าผู้คนในสังคมทุกวันนี้ยังต้องการการกินดีอยู่ดีที่เพิ่มขึ้น ด้วยสภาพปัญหาของสังคมที่มีการแข่งแย่งกัน แข่งขันกัน และปัญหาของเศรษฐกิจที่นับวันจะมีความยากขึ้น จากการที่ทุกคนแข่งขันกัน เกิดการรวมตัวของเศรษฐกิจในภูมิภาคหรือในโลกนี้ก็ตาม ล้วนแล้วแต่นำมาซึ่งโอกาสที่น้อยลงของผู้คนในบางกลุ่มที่ขาดโอกาสครับ ผมและผู้บริหารทุกท่านได้เข้าใจและได้นำมาซึ่งวิธีคิดที่จะทำให้เกิดโครงสร้าง ที่เป็นเครื่องมือที่ทำให้ทุกคนมีโอกาสเข้าถึงโอกาสที่ง่ายกว่า นั่นหมายถึงการที่ทำให้ทุกคนมีช่องทางทางอาชีพที่เป็นไปได้ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วครับ ในกว่า 10 ปีนั้นเป็นโครงสร้างที่นำไปสู่กลยุทธ์ที่เป็นแนวความคิดใหม่ การทำให้เกิดโอกาสทางอาชีพแนวใหม่ นั่นคือการทำธุรกิจขายตรงที่เป็นการเอารวมขายตรงบวกโมเดิร์นเทรดและทำให้เกิดคำว่าขายตรงสะดวกซื้อครับ ไม่ว่าจะเป็นการเอาสินค้าเข้ามาขาย มีโอกาสที่จะนำสินค้าออกไปขาย หรือแนะนำผู้บริโภคเพื่อเข้ามาโดยง่าย ในการซื้อสินค้าหลากหลายของบริษัท จากสาขาที่เราได้สร้างขึ้นมาเป็นโครงสร้าง มีโอกาสที่จะทำให้สาขาเกิดขึ้นในทุกๆพื้นที่ และวันนี้ก็เกิดขึ้นแล้ว นั่นหมายความว่าความตั้งใจที่ผมอยากให้ทุกคนมีโอกาสในการเข้าถึงอาชีพที่เป็นไปได้ จะต้องมีเครื่องมือและบวกกับความสามารถของแต่ละบุคคลที่อยากจะประสบความสำเร็จ เราจึงได้สร้างเครื่องมือนั่นคือระบบฝึกอบรมที่ทำให้ทุกๆคนมีโอกาสเข้ามาเรียนรู้และประสบความสำเร็จโดยไม่ยากครับ มีโอกาสไม่ว่าผู้นั้นจะมีความรู้หรือไม่มี หรือมีองค์ประกอบจากความสำเร็จที่ผ่านมามากน้อยแค่ไหน ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้ วันนี้คอนเซปต์ของคำว่า social network ก็ดี เรื่องของการทำ network เครื่องมือสื่อสารก็ดี การที่เรามีเครื่องมือที่เป็น media ต่างๆ เป็นเครื่องมือที่สู่ประชาชนทั่วไปเป็น mass communication สิ่งเหล่านี้สามารถเอามารวมกันผนวกกัน จากระบบฝึกอบรม เครื่องมือของบริษัท เอามารวมกันทำให้ก่อเกิดประโยชน์ทำให้ท่านนั้นไปสู่ความสำเร็จโดยไม่ยากครับ จากนี้ไป ผมอยากให้ทุกท่านครับได้เข้ามาร่วมมาเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจ เข้ามาเป็นหุ้นส่วนที่ได้ใช้ประโยชน์จากคุณค่าที่เราได้สร้างขึ้น แล้วเราจะไปสู่ความสำเร็จร่วมกันครับและในอนาคตอันใกล้ผมเชื่อเหลือเกินครับว่า บริษัทจะได้สามารถสร้างเครื่องมือที่เพิ่มขีดความสามารถให้กับท่านเพิ่มศักยภาพให้ทุกคน มีโอกาสขยายงานแบบไร้ขีดจำกัดนั่นหมายถึงการที่เรากำลังขยายธุรกิจเพื่อทำให้เกิดการครอบคลุมในทุกๆพื้นที่ ของประเทศนี้ครับ และทั้งหมดนี้คือคุณค่าที่เราได้สร้างขึ้น ที่ทำให้ทุกคนมีโอกาสไปสู่สำเร็จโดยไม่ยาก นั่นหมายถึงว่าผมอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสเข้ามาเป็นหุ้นส่วน หมายถึงทำให้ทุกคนเป็นเจ้าของกิจการร่วมในธุรกิจเครือข่ายนี้และนั่นหมายถึงการที่ทำให้ทุกคน ไปสู่คำว่าอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคง ทั้งหมดนี้คือคุณค่าที่เราอยากให้ทุกท่านมีโอกาสได้รับเป็นคุณค่าดีๆ ที่จะมีไม่รู้จบจากนี้ไป ขอบคุณครับ
จากวิสัยทัศน์ที่มองการไกลของดร.สมชายหัตถลีลาหา ประธานกรรมการบริหารบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัด ในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้นกับธุรกิจขายตรง Joy and Coin ส่งผลให้ดร.สมชายหัตถลีลาหาได้รับเกียรติรางวัลแห่งความสำเร็จมาแล้วมากมายตลอดทศวรรษที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็น รางวัลเทพทองในฐานะองค์กรดีเด่นปีพุทธศักราช 2546 รางวัลบุคคลคุณภาพแห่งปีถึง2ปีซ้อนได้รับมอบโล่รางวัลจากพณท่านนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในฐานะที่ได้รับเลือกให้เป็นบริษัทขายตรงดีเด่นปีพุทธศักราช 2552 และพุทธศักราช 2553 รวมถึงล่าสุดกับอีกหนึ่งรางวัลแห่งความภาคภูมิใจที่ได้รับเลือกให้เป็นนักบริหารเครือข่ายยอดเยี่ยมประจำปีพุทธศักราช 2554 ซึ่งได้รับจากพณท่านนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี รวมถึงยังเคยได้รับการแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีในสมัยรัฐบาลที่ผ่านมาและรัฐบาลปัจจุบัน ซึ่งถือเป็นโอกาสครั้งสำคัญที่ท่านได้เข้าไปทำงานช่วยเหลือภาครัฐเพื่อประโยชน์ของสังคมและประเทศชาติอย่างเต็มความสามารถ และนี่คือบทสรุปในความเหนือชั้นของนวัตกรรมขายตรงสะดวกซื้อของบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัด ที่แตกต่างและเป็นวิถีแห่งความสำเร็จที่ตอบโจทย์ความต้องการให้กับผู้คนได้อย่างหลากหลายในทุกๆช่องทางด้วยความโดดเด่นทางเทคโนโลยีที่สามารถทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จได้โดยง่าย สมกับวิสัยทัศน์ที่ว่า Joy and Coin ธุรกิจที่เป็นไปได้ ทำง่ายและมั่นคง แล้วคุณเองพร้อมหรือยังที่จะมาร่วมก้าวเข้าสู่ทศวรรษใหม่ ในการเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจกับ Joy and Coin ธุรกิจขายตรงสะดวกซื้อ โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ